สวัสดีครับผมนัดปั่นไปแดกไปครับ ก็ตอนนี้ผมอยู่ตรงท่าน้ำปากเกร็ดนะฮะตรงนั้นสะพานพระรามสี่นะครับ นี่ตรงนี้เขาสร้างใหม่นะครับนะ ทางเดินริมน้ำและมีท่าเรือด้วยนะครับ ก็เนี่ยนะ เดินออกไปใต้สะพานได้เลยนะครับ นี่ ด้านนี้ก็ยาวเลยนะครับนะผมไม่ได้มาตรงนี้ประมาณสองปีอะนะเห็นการเปลี่ยนแปลงนะครับตอนนั้นยังไม่มีเลยนะครับตรงนี้นะตรงนี้ก็คงถมมันนะครับนะเอาหญ้ามาปลูกนะครับ เนี่ยเขาสร้างท่าเรือตรงนี้แทนนะครับ ก็วันนี้นะครับจะไปกินร้านบ้านสวนอิงน้ำเราจะข้ามเรือข้ามฟากนะครับไปตรงนู้นนะครับนะวัดเตยนะผมจอดรถไว้ที่วัดเตยนะครับมันต้องไปขึ้นวัดเตยตรงนู้นนะฮะแต่ก็ยังดีครับที่บ้านเก่าๆตรงนี้ไม่รื้อออกไปนะ อืม ก็วันนี้จะไปร้านบ้านสวนอิงน้ำอย่างที่บอกนะฮะ อ่ะเดี๋ยวผมก็เดินกลับไปที่รถก่อนนะครับนะเพราะผมก็ข้ามมาตรงนี้นะครับเพื่อเปิดคลิปแล้วเดี๋ยวก็เลาะไปตรงวัดบางจากนะครับ จากวัดบางจากก็เข้าวัดโปรดเกตนะฮะเสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยออกไปวัดสะพานสูงนะครับนะก็ถึงวัดสะพานสูงก็ไม่ไกลนะครับที่ผมวันนี้มาเริ่มที่ตลาดเก่าปากเกร็ดนะครับผมอยากกินขนมเปี๊ยะนะครับ ไม่ได้กินขนมเปี๊ยะมาเนิ่นนานนะครับ ขนมเปี๊ยะที่ตลาดเก่าปากเกร็ดเนี่ยอร่อยมากคือข้ามมาเพื่อกินขนมเปี๊ยะแค่นี้แหละนะครับนะตลาดเก่าปากเกร็ดขายพวกสังฆทาน ขายของเก่า อะไรอย่างนี้นะครับ นี่ ร้านทำขนมเปี๊ยะ กำลังปั้นเลย นะ อ๋อร้านหนังสือนวนิยาย หายากแล้วนะร้านหนังสือเมื่อก่อนแถวบ้านผมมีร้านเช่าเดี๋ยวนี้ก็ไม่มีแล้วนะ นี่ครับเฉลิมชัยพาณิชย์ ขนมเปี๊ยะอร่อย อ่ะซื้อมาแล้ว ถุงหนึ่งผมอ่ะเป็นคนที่เอ่อไม่ค่อยแบบว่าซื้อแบบตุนๆไว้เยอะๆนะครับคืออยากกินก็มาแล้วก็ซื้อถุงสองถุงนะครับหมดแล้วก็หมดนะฮะเข้าวัดบ่อนะครับ ไปตามทางดีกว่าเห็นไหมขาย เครื่องสังฆทานสังฆภัณฑ์นะ นี่ ออกมาทะลุใต้สะพานพระรามสี่ได้เหมือนกันนะครับ ฮะ ท่าเรือข้ามฟากอยู่ตรงนี้วัดบ่อนะ โครงการส่งเสริมท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมปากเกร็ด เดินเข้าไปตรงนี้กัน ร้านนี้ได้มิชลินด้วยนะ เขาว่ากุ้งเผาอร่อยแต่ผมไม่เคยกินอ่ะ มีก๋วยเตี๋ยวเรือสิบบาท นะครับ เดินมาท่าเรือแล้ว นี่ครับ บริการไปเกาะเกร็ดคนละสิบบาท อันนี้ก๋วยเตี๋ยวเรือน้ำตกนะสิบบาทเหมือนกันนะ ไปข้ามเรือนะครับนะ อ่ะเรือมาแล้ว อ่ะขึ้นไปครับ ข้ามท้ายเรือ อ่าข้ามมาเรียบร้อยนะครับนะท่าเรือวัดเตยนะครับนะก็ผมจอดรถไว้ฝั่งนี้เพราะว่าเอารถข้ามไปเสียสิบบาท ถ้าเกิดคนอย่างเดียวห้าบาท อ่ะ ไปกัน โอเคไปกันครับ อ้าวเซเว่นตรงนี้ เจ๊งไปแล้วเหรอ ทางตรงนี้นะครับนะไปวัดตำหนักเหนือได้นะครับ เป็นทางเล็กๆเลาะไปนะ นี่วัดเตยนะครับ ตรงนี้วัดเตย วันนี้ อ่าจะพยายามไปกิน ก่อนตอนเที่ยงนะครับ เพราะตอนเที่ยงเดี๋ยวคนเยอะ นะฮะ เราออกจากซอยก่อนนะครับไปลอดใต้พระรามสี่ ก็ข้างหน้านี้นะครับ จะข้ามสะพานไม้ไปฝั่งโน้นก็ได้ หรือจะขี่ตีโค้งไปก็ได้นะครับลอดใต้สะพาน ถ้าลอดสะพานไม้ก็นั่นนะ มองไม่เห็นอีกนะครับรถบัง นะ แต่ผม ขี่ไปอ่ะดีแล้ว อ่ะ เดี๋ยวขี่เข้าไปซอยวัดบางจากนะ ตรงนี้ คือใต้สะพานพระรามสี่นะ ข้ามพระรามสี่ไปก็ ถนนแจ้งวัฒนะ ทางอยู่ในหัวหมดอ่ะนะ เมืองนนท์ จำได้หมดแล้ว นะ โอเค นี่เดี๋ยวจะทะลุนะครับ ไปวัดบางจาก ทางตรงวัดบางจากเหมือนผมไม่เคยแนะนำมั้ง อืม เคยมาวัดบางจากรู้สึกจะข้ามมาจากเกาะเกร็ดนั่นแหละ นะครับที่เคยพามาเที่ยว นะฮะ ก็เนี่ยเดี๋ยวจะขี่เลาะๆไป ไปออก วัดสะพานสูงวัดปดเกตนะ เลาะไปได้นะครับ นี่นะฮะ ก๋วยเตี๋ยวห้อยขาริมบึง ร้านอยู่ตรงไหนวะ เดี๋ยวนี้ร้านอะไรอย่างนี้เยอะนะครับ ห้อยขาริมคลองห้อยขาริมบึง ก๋วยเตี๋ยวในสวน ก๋วยเตี๋ยวริมแม่น้ำอะไรอย่างเงี้ยนะเหมือนวันนี้ก็น่าจะเป็นร้านติดคลองนะครับ ของพระอุดมนะ บ้านสวนอิงน้ำ เอาจริงๆคอนเทนต์นี้ไม่มีคำว่าตันนะครับนะ ถึงบางทีผมขี่จนแบบปลุแล้วปลุอีกก็เหอะนะ จังหวัดนนท์นี่โอ้โห หลับตาขี่ยังได้เลยนะฮะ วันนี้ไหนๆก็จะมาวัดบางจากนะ ก็เข้าไปดูหน่อยนะครับนะ เราก็ว่าทำไม ฟรีขาเหลือเกิน ขี่อยู่จานแรกนี่เองนะครับ โอเค มาวัดบางจาก นะ วัดสวยๆนะครับ ของปากเกร็ดนะครับวัดนี้ จำไม่ได้นี่อยู่ไหน ช้าง นะ มาทางนี้ก่อน วัดนี้เคยรีวิวไปแล้วดังนั้นผมจะ เอ่อขอถ่ายแบบคร่าวๆนะครับนะ ข้างในที่มันมีประวัติพระเวสสันดรนะ ผมไม่ขอพาดูละกันนะครับ จะพาไปดู พระพุทธรูปริมน้ำนะ วันนี้เราจะไม่ข้าม ไปเกาะเกร็ดนะ วันนี้เราจะไม่ข้าม อ่ะเดินมาดูนี่หน่อยนะครับ เรือเกาะเกร็ดนะ นี่ครับ ไอคลิปเกาะเกร็ดเนี่ยผมเคยทำมาหลายคลิปแล้วนะครับนะ อืมเห็นเจดีย์ล้มไหมครับนั่นตรงนั้นคือวัดปรมัยนะครับนะ อันนี้ข้ามไปวัดไผ่ล้อมนะครับวัดเสาธงทอง ข้างในนี้เป็นเกาะผมพาขี่ไปหมดแล้วนะ พระพุทธรูปนะครับองค์ใหญ่นะครับ นะ ถ้าปางนั่งผมเรียกไม่ถูกนะว่าปางอะไรนะครับนะ แต่ถ้าเป็นปางนั่งนะครับนะ องค์นี้จะใหญ่ที่สุดในจังหวัดนนท์นะครับนะถ้าเป็นปางนอนนะครับก็จะเป็นวัดลาดประคองธรรมนะครับที่วัดลาดประคองธรรมอาจจะอยู่บางใหญ่ตอนนั้นที่ผมมายังบูรณะไม่เสร็จนะนี่บูรณะเสร็จแล้วสวยเชียวนะมาผมอยากกินนะครับนะ ไม่ได้กินมานาน อืม ไส้ถั่วหวานมากอร่อยนะครับแล้วก็มีไข่เค็มนะครับ ขนมเปี๊ยะร้านนี้หวานมันอร่อยนะครับนะผมมาปากเกร็ดทีไรก็ซื้อทุกทีนะครับโอเคไปกันต่อไปไปต่อนะครับ อย่านั่งนานนั่งนานเดี๋ยวไปถึงร้านไม่มีอะไรกินพอดี นะครับ ผมจำได้มันจะมี ลอดใต้ท้องช้าง อยู่ตรงไหนไม่รู้จำไม่ได้ละ ช่างมันเถอะเนอะ ก็ไปย้อนดูคลิปเก่าๆของผมแล้วกันนะครับ คลิปวัดบางจากนะ อืม อันนี้ก็รีวิววัดแบบคร่าวๆ อ๋อร้านนี้เหรอ ห้อยขาริมบึง โอเค อ่าอันนี้ก็ ขี่เลาะนะครับ อ่าไปทางนี้ นะฮะ จะไปตัดกับถนนบางกรวยกรุงเทพ หรือถนนแจ้งวัฒนะนะ อืม ก็เป็นถนนที่มาจากพระรามสี่นั่นแหละนะครับ โอเค ทางเล็กๆเลาะไป นะ ทางสวยสวยๆผมพาเที่ยวอย่างเงี้ย นะครับ ทางเล็กๆขี่สนุกสนุก นะฮะ คืออาจจะระยะทางไม่ได้ไกลอะไรมากมายนะครับ แต่เป็นทางที่แบบว่า ลัดเลาะนะครับนะ อืม ก็เส้นที่ผมมาเนี่ยมันจะไปออกวัดสะพานสูง นะ เข้าวัดโปรดเกต มา ผมว่าคลิปนี้คงไม่ยาวอ่ะเพราะดูระยะทางสั้นหน่อย นะระยะทางไม่ได้ยาวมาก ประมาณหกกิโลห้ากิโล นะครับ ดังนั้นผมก็จะขี่ช้าๆแล้วกัน เพื่อให้ดูบรรยากาศนะครับ นะ ถ้าเกิด วันไหนคลิปเป็นสิบกิโลค่อยขี่แบบ จ้ำๆนะ เออ สดชื่น ต้นไม้ทั้งนั้นนะครับ ขี่จักรยานถ้าเกิดรู้ทางนะครับนะ ที่ไหนก็ไปได้หมดอ่ะนะ ไม่จำเป็นต้องเข้าถนนใหญ่เลย เลาะไปเลาะมานะครับ บางทีมันอาจจะช้าหน่อย เพราะว่าทางเล็กในซอยมันทำความเร็วไม่ค่อยได้นะครับ แต่ที่แน่นอนคือมันปลอดภัยแน่นอนนะ ไม่ต้องกลัวรถนะครับ กลัวอย่างเดียวคือหมา โอเค ลอดใต้สะพานเลยนะฮะ ต้องไปเข้าตรงนู้นนะครับ นะ เข้าตรงนู้นเดี๋ยวเจอวงเวียน เลาะเข้าซอยฝั่งตรงข้ามเลยนะฮะ มันก็อาจะเลาะคลองพระอุดมนะครับ ซึ่งตรงเนี้ย ตรงวัดทองคุ้งนะครับนะ ฝั่งตรงข้าม คือปากคลองพระอุดมพอดีนะครับ ตรงนี้ศาลม้าลายนะครับ มันไม่ใช่ศาลม้าลายหรอก มันเป็นศาลเจ้าแม่อะไรสักอย่างนะฮะ น้ำลงนะครับ อ่ะใส่เกียร์ต่ำแล้วปั่น อืม ไปต่อ อ่ะเดี๋ยวตรงไปก็คือ วัดโปรดเกตแหละนะครับ ทางเวิร์กนี้นะครับ พูดตรงๆ สมัยก่อนมางงพอสมควรนะฮะ วัดโปรดเกต วัดเลไล ไปวัดตำหนักเหนือนะครับนะ อืม ออกสามสี่ห้าอะไรอย่างเงี้ย ไปบางคูรัด สมัยก่อนงง แต่นี้ไม่ค่อยงงละนะ ถึงจะไม่ค่อยมาขี่นนท์เท่าไหร่นะครับ ช่วงหลังๆ แต่เหมือนทางมันอยู่ในหัวแล้วนะ ขี่ไปขี่มาไม่รู้กี่รอบแล้ว นี่เข้าซอยวัดโปรดเกตเลยนะครับ ไม่ใช่เข้าซอยเข้าวัดเลยแหละ โอเค คือวัดโปรดเกตนะ ปิดเข้าพระพุทธบาทสี่รอยนะก็มาหลายที่นะแต่ไม่เคยถ่ายวันนี้ถ่ายสักหน่อยนะอืมนี่ไงพระพุทธบาทสี่รอย โอ้โห รอยที่หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ ใหญ่มาก นี่พระแก้วมรกตจำลองนะ ตรงนี้ท่าน้ำวัดนะครับ มาไม่ต้องแวะแล้วนะครับ เดี๋ยวไปไม่ทันนะครับ เดี๋ยวเมื่อไหร่ที่ คนลงเยอะๆนะครับร้านนะครับนะ จะไม่มีที่นั่งนะครับ ส่วนมากร้านพวกนี้ต้องไปก่อนเที่ยงนะครับ เที่ยงทีไรคนลง นะ โอเค สถานีอนามัย คลองพระอุดม นะ เมื่อกี้วัดโปรดเกตใช่ไหม อันนี้ข้ามมาวัดสะพานสูงแล้ว นะ รั้ววัดติดกันนะข้ามไปอีกวัดละ อ่ะเดี๋ยวออกหน้าวัดเลย นะครับ เอ๊ะวันนี้วิ่งสั้นไปหรือเปล่า นะ แต่เวิร์กนี้มันก็ไม่ค่อยมีอะไรแล้ว นะครับนะ อืม ป่ะ ออกหน้าวัดกันเลย นะครับ โอเค ต้องเลี้ยวเนาะ มา ถ้าไปตรงนี้ออกวัดสาลีโขนะครับนะ อืม ก็ ตรงไป นะ ในทางนี้ผมเคยพาขี่ไปครั้งหนึ่ง ไม่รู้จำได้หรือเปล่านะ ที่ออกไปถนนสามสี่ห้า นะครับ ที่ไปกินไอ้ตรงวัดท่าเกวียนนะ นะครับ ร้านก๋วยเตี๋ยวอะไรสักอย่างเรือมอนไม่รู้ชื่อนี้ป่ะนะ ไปมาเป็นร้อยร้อยร้านแล้วจำชื่อไม่ค่อยได้แล้วครับ นะแต่จำได้มันอยู่ตรงไหน แต่ร้านวันนี้ไม่ไกลนะครับนะ ข้างหน้านี่ก็ถึงแล้ว บอกแล้วเลยวัดสะพานสูงมาหน่อย บรรยากาศดีๆ แถวนี้มันก็ออกนนทบุรีแล้วแหละ นะครับ ขึ้นไปเนี่ยครับขึ้นไปปทุมนะครับ เริ่มมีทุ่งนาเริ่มมีอะไรอย่างเงี้ย ซอยไหนวะ ไม่น่าใช่ซอยนี้เขาเขียนก๋วยเตี๋ยวลมโชย คงซอยข้างหน้ามั้ง นะ คือคนแนะนำเขาแนะนำมา เขาบอกร้านนี้อร่อย ราคาไม่แพง แล้วก็วิวดีด้วย บางวันก็มีกล้วยทอด อ่า เหมือนยายมาขายกล้วยอ่ะนะครับ พายเรือมา แต่เขาบอกว่าอย่าเกินเที่ยง ตรงนี้แน่เลย ถึงแล้วครับ บ้านสวนอิงน้ำนะฮะ ก็เข้าไปในซอยนี้กันนะครับ หาไม่ยากครับ ปากซอยมีเขียนบ้านสวนอิงน้ำนะฮะ เดี๋ยวนี้ร้านเลินอะไรอย่างเงี้ยนะ พวกร้านในสวนอย่างนี้ เมืองนนท์มีเยอะนะครับ นี่สวยนะครับ สวนสวนเลยนะฮะ อืม คนคงไม่เยอะเนอะ ยังไม่เที่ยงเลยไปเข้าไปกันเลย อ่า ก๋วยเตี๋ยวบ้านสวนอิงน้ำนะฮะ ก็อยู่ไม่ไกลจากวัดสะพานสูงนะครับนะ โอเค เข้าไปกินกัน เนี่ยอำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนท์ คลองพระอุดมอ๋อ สวยดีนะนี่มีป้ามาขายกล้วยทอดซื้อหน่อยก็เมนูจะมีพวกมักกะโรนีนะครับนะก๋วยเตี๋ยว ผมสั่งเป็นมักกะโรนีไส้กรอกแล้วกัน แล้วเล็กตกบะหมี่แห้งนะครับ น้ำเก๊กฮวยน้ำเปล่าเนาะมีลูกชิ้นด้วยเอามาสักสองไม้แล้วกันเนาะก็เป็นร้านริมคลองนะครับนะสวยๆนะ อาหารก็ราคากลางๆไม่แพงมากนะครับนะ ก็ราคาก๋วยเตี๋ยวจานละสามสิบบาท มักกะโรนีจานละห้าสิบหกสิบโอเค ราคารับได้นะ กินกล้วยทอดคุณยายที่มาขายเมื่อกี้ก่อน ก็อร่อยดีนะครับ กรอบๆดีนะ เดี๋ยวรอก๋วยเตี๋ยวกับอาหาร นี่ครับก๋วยเตี๋ยวบะหมี่แห้งมาแล้วนะครับนะ ก็สามสิบบาทไม่แพงนะครับนะ ราคาถือว่าใช้ได้นะ นี่แคบหมูหน่อยนะ อ่ะ ใส่ไปนะครับ อืม บะหมี่ร้านนี้ใช้ได้นะ นี่ครับ อันนี้หมูตุ๋นนะฮะ ร้านนี้อร่อยนะครับ ให้เครื่องเยอะด้วยนะ นี่ตับนะฮะ นี่ครับมากินก๋วยเตี๋ยวน้ำตกบ้าง นะ แล้วเราก็ไม่ลืมที่จะใส่ แคบหมู หมูตุ๋นร้านนี้อร่อยนะครับ ยู่ฟันมากร้านนี้นะฮะหมูตุ๋นนะครับอร่อยจริง อืม อันนี้ก็ทิ้งไว้นานพอสมควรแล้วนะกว่าจะได้ถ่าย เส้นก็ยังเป็นเส้นอยู่นะครับนะ ถือว่าใช้ได้ น้ำตกร้านนี้รสชาติดีครับไม่ต้องปรุงเลยนะฮะ รสชาติกลมกล่อมนะครับ คนเริ่มทยอยมากันแล้วสงสัย อ่ามากินมื้อเที่ยงกัน นะครับ น้ำตกเข้มข้น นี่มักกะโรนีนะครับ เพราะผมไม่ได้กินมาเป็นปีไอ้มักกะโรนีเนี่ยนะฮะ อืมมักกะโรนีอร่อย รู้เลยว่าผัดกับเนยนะครับนะ เพราะว่าถ้าเกิดผัดกับน้ำมันมันจะไม่มีกลิ่นแบบนี้นะครับ หอมครับหอมนะ อืมหอมจริง แล้วนี่ครับไส้กรอกครับนะเป็นไส้กรอกอย่างดีเลย อืมถือว่าผ่านนะครับร้านนี้ แล้วก็ตบท้ายด้วยลูกชิ้นปิ้งหน่อยนะ อืมลูกชิ้นอร่อยครับมาละสิบสอง เป็นลูกชิ้นหมูแท้นะครับนะเหนียวนุ่มอร่อย นี่ครับตอนเที่ยงร้านคนเยอะนะครับนะ ก็เมื่อกี้กินไปหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองบาทนะครับนะ โอ้ไม่แพงนะครับนะกินเต็มโต๊ะเลย โอเคครับก็ถ้าเกิดหากชอบนะครับก็กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยครับ กด subscribe ให้ด้วยแล้วคลิปหน้าผมจะพาไปไหนก็คอยติดตามนะครับ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับ